มาชมการขึ้น ดันเลย ดันเลย ไปเลย โอ้โห ดินใส่หน้าเต็มๆครับ โอ้ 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 ขวาพอดีนะครับมันเบรกให้เลย ขี่มาเบรกจึกเลย โอ้ย เถาวันนะครับ หมอหมอเบรกหมอเบรก หมอเบรก อ้าว เอาวัดต้นใหม่ อ้า โอ้สายมง สายมงตัวนี้มงอย่างเดียว
สองรอบก็สองรอบอ่ะ
เอาไปใกล้ถึงเนินนั่นอีเหลียงหางขาดแล้วถึงยังโอเคครับเนินอีเหลียงหางขาด ไป โอเค นะครับมา เนินอีเหลียงหางขาดทุกคน เนินนี่ก็เป็นเนินที่หรรษาที่สุดแล้ว เท่าที่เฮา ขี่รถกันมาเนาะทุกคนเนาะ มา ใครพร้อม มาเลย นะครับเดี๋ยวจะเล่าที่มาว่าเนินอีเหลียงหางขาดเนี่ยมันเป็นอย่างคือหางขาด เนาะ ครับ สวยพี่โก้ อ่ะเด็ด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 ลงไปใหม่ลงไปใหม่โอ้สู้สู้พี่โก้พี่โก้พี่โก้มาแล้วมาแล้วพี่โก้พี่โก้พี่โก้ เฮ้ยเก่งเก่ง เก่ง วู้ โก้มาแล้ว มาพี่ปั๊มมาแล้วโอ้โห นี่นะครับนักขี่มอเตอร์ครอสของเรานะครับ จริงๆเขาเป็นแขกนะครับเขาต้องโดนเชือด ไม่โดนเชือดนะครับอันนี้แขกอีกคนหนึ่งครับ โอ้โห มาเลยครับลอกขวาอย่างเดียว ลอกขวาอย่างเดียว มา ถ่ายแล้วต้องมา มา อย่าหยุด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  ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว เอ้ยเอ้ย <laughs> เนี่ยนี่เขาเรียกแขกแขกจริงๆต้องล้มลุกคลุกคลานเอ้ยเจ้าภาพ เจ้าภาพมาแล้วเจ้าภาพมาแล้วเจ้าภาพมาแล้วเจ้าภาพเจ้าภาพอ้าว เจ้าภาพเอาไง เอาไง เอาอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังใจเย็นๆข้างหลังใจเย็นๆข้างหลังใจเย็นๆนี่ไม่ยอมแพ้ โอ้ยแลลลี่ช่วยแลลลี่ด้วยช่วยแลลลี่ด้วย ช่วยแลลลี่ด้วย ช่วยแรลลี่ โอ้ยไปอีกบิ๊กไปอีกโอ้ยดี โอ้โหสุดยอด ไปอีกนิดนึง โอ้โห ใครใครตะเก่งตะเก่ง ตะเก่ง ตะเก่ง ตะเก่งมา ตะเก่งมา ตะเก่ง ตะเก่งมา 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 ตะเก่ง ตาเก่งค้างตาเก่งค้าง ตาเก่งค้าง เอาตะเก่ง ตะเก่งล้อหน้าอย่าเพิ่งลอย นะครับนี่จะบอกความเป็นมาว่าเนินอีเหลียงหางขาดนะครับนี่นี่ อีเหลียงไพโวมันมาหางขาดด้วยนี่ มันก็เลยชื่อว่าเนินอีเหลียงหางขาดนะครับ เนินอีเหลียงหางขาดไป โอ้โหยางตอนนี้ไม่ไหวแล้วเอาเอ๊บ ไป เอาเด็ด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 โอ้โห สุดยอด สู้เราต้องสู้ เพียงเดียว ไป ไป สู้ สู้ เราต้องสู้ เราต้องสู้ยางใหม่แล้วยางใหม่แล้วยางใหม่แล้วเออตายกูตาย ยางยางใหม่แล้วเอา อย่ายอมแพ้ เราเป็นนักสู้นะครับล้อหน้ากับล้อหลังมันจะพอดีเลยนะครับ ถ้าเราไม่ต่ำ <laughs> เดี๋ยวบือ เราบือครับ
บืออยู่บืออยู่
เราบือนะครับ คาเวล่าเตะบอลถอดรองเท้ากันที่เอาเท่นะครับว่ายางใหม่ อ่ะอ่ะอ้าวอ้าว เหลือใครเนี่ย แล้วทำไมยังไม่ขึ้นมาเขาเนี่ยโอ้ขับแรลลี่นะครับอ้าวอยากคันนี้ยังไม่จบ อ่ะ ไม่คอยดูเขาขี่รถเขาเองอ่ะ เขาจะไม่เป็นท่าเลย เขาขี่รถคนอื่นอ่ะเขาขี่ดีคนเนี้ย แต่ยางกับขาอ่อน เร็วเร็วเลยเร็วเลยโอ้เปลือง memory เนี่ย ครับอดใจรอสักครู่ครับทุกคนอดใจรอสักครู่ กระแมนทางนี้นะ ยังยังบ่มีไผมาทางนี้ได้เด้แวบมาเนี่ย เออนี่เด้ลองดู <laughs> ลองดูก่อน มา มาแล้วครับสองสามศูนย์สีน้ำเงินโอ้มาด้วยความเร็วแสง สุดยอดไปไปไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน นี่นะครับคนนี้นะครับฉายาเขานะครับขี่ดีทุกคันยกเว้นรถตัวเองครับ คนนี้ครับ สุดยอดครับโอ้ลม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 นะครับ อ่ะนั่งดูเพลินๆกันเนี่ยครับทุกคน ในรถคันนี้อยากได้อันเดียวครับกาดแฮนด์ครับ อ๋อ มันไม่โหดว่ะพี่หนุ่มขอถอยอีกนิดนึงได้ป่ะ มันไม่โหดอ่ะ นี่เอาได้แล้วครับมา มา มาแล้วครับ รถโดดคนดีเอาเด็ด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  อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโทษหินอย่าโทษหิน
ไม่ได้อ่ะเราขี่แรลลี่ขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้โหเราจะมาตาย สองสามศูนย์ไม่ได้นะครับจริงๆคนนี้ขี่ดีทุกคนทุกคัน ยกเว้นรถตัวเองนะครับ
ไอ้หนุ่มโทษหินมาได้เนี่ย
โอ้ยอย่าไปเอาออก อย่าอย่า โอ้ย โอ้ตาย เอาไว้ตรงกลางมาเนี่ย เอาเอาเอา ดูครับความลำบาก คนนี้เขาจะเป็น เขาเอิ้นว่ายังกันกรมทางเตี๋ยคนนี้จะเป็นกรมทางนะครับพ่อจะเป็นกรมทาง มองได้มันขึ้นยากเพื่อนก็เอาหินไปเติมไว้ตลอด
โอ้ยขาเขา
หนักได้ปะเดี๋ยวเออเอาเอาเออ เออเอา มา ปล่อยเลย ลุยโอ้ยบืน รอบที่แล้วแกมานะครับยางรถแกไม่มีนะครับวันนี้รถมียางนะรถรถ นี่รถโดยคนดีนะครับ เปลี่ยนลายเอา หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกเจิด เอ้ย เอ้ยเอา เอา เอา เออเอา เอา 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 โอ้โหอยู่รอดปลอดภัยทุกคนครับผมเนินนี้นะครับสำหรับเนินที่เลี้ยงหางขาดนะครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับระยะทางลงมาเนี่ยโอ้ยมวนกุ๊บ ไป สำหรับเนินที่เลี้ยงหางขาดก็อยู่รอดปลอดภัยทุกคนนะครับ ก็ช่วยกันมานะครับคนขี่ได้ก็ได้นะครับอันนี้ก็สิมามุดมาหมอบอีกโอ้ยขี่ยากแห้งอัน กาดอันแอนบ่มีเด้อ เจ็บมือครับทั้งเบียดให้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา ไปเออเอา เอาไป สุดยอด มวน เมื่อย อ่ะทุ่งหญ้าสวัสดาของเรานะครับอันนี้เราขี่ไปมันก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ สุดยอดเลยละคนนะ ไปครับจะลงแล้วนะครับ บอกเลยว่าขึ้นเนี่ยยากเท่าไหนนะครับลงยากเท่านั้นนะครับโอ้ยบ่ยากเท่านั้นตัว ยากกว่าหลายเติบ เมื่อย ไป เออเออหำกูแตก เออเอออีกแล้ว อีกแล้วเหรอ อีกแล้ว โอ้ย เบา เบาเบาอยู่ปะนะ
มันคือไหล เดี๋ยว
เอา
เกียร์ว่างดิวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดเครื่องไว้ดิหาติดเครื่องมัน
เอา
พอปล่อยคันรถมันก็เดิน
เอา โอ้ย ตายตายตาย ไป ไปทางไหนมองไม่เห็นทาง โอ้ยตายแล้ว อยู่ไหนวะ ทางนู้นเหรอ มาครับนะ <laughs> มาแล้ว มันมืดมันเจ็บ เอาบุกับบุไป <laughs> ไปได้ปะนะ ปาดหกขัก อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่าสัปดาห์ก่อนแข่งงานเกษตรสมบูรณ์เนี่ยมันไปมันมันขึ้นมาบ่ได้ที่เฮานัดกันมานะครับโชคดีนะครับที่เราไม่ได้ขึ้นมากันนะครับดูความเสียหายจากด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราขี่เนี่ยไม่ต้องสืบเลยนะครับยางละลายนะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ย เรามองไม่เห็นไฟนะครับความร้อนนะครับแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยจาก <coughs> ที่ทีมงานถ่ายรูปออกมานะครับมันแดงขึ้นเลยนะครับภูเขาลูกเนี่ยนี่แหละครับคือความโชคดีของเรานะครับที่เราไม่มาก็ตัดสินใจดีแล้วนะครับ อ่ะเนาะ อ่ะไปครับเดี๋ยวลงแล้ววันนี้เมื่อยยาวๆเลยพี่น้องเอ้ยไม่ต้องสืบ อันนี้ก็ทางลงแล้วพี่น้องนะครับ ทำไมว่าลงเนี่ยมันยากกว่าเพราะว่าระดับความสูงเนี่ยมันชันลงไปข้างหน้านะครับขาเขามันบ่หอดเด้ ขาเขามันบ่หอดกันคืนเนี่ยขาเขาอยู่ข้างหลัง นะครับ เพราะฉะนั้น ระวังดีๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันบ่หอดขันสิมันก็ล่มนะครับ เนี่ยมันต้องไปต่อ เนี่ยมันต้องไปต่อเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่ามือนี้รองเท้าขาดแน่นอน นะครับ สำคัญคือ เออ สำคัญคือ เอา แวะเติมน้ำก่อนเหรอข้างบนน่ะ โอ้ตาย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  จะยืนกับโบอยู่ มาพี่เก่งมา มาเลย
ไอ้ขึ้นรถคอมรถก่อนน่ะ
โอเค
นี่ต่อ เอาตื่นมาพักอยู่ต่ออันชุดต่อก่อน
มา สวยงาม มา มา มาแก้ว มาพ่อมา เขาให้ขี่เขาไม่ได้ให้จูง <laughs> โอ้ตาย ตาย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  โอ้ มา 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 ดับรถเลย กำคาดเอา <laughs> ระวังหงายไปด้านนู้นเด้อขึ้นรถเลยพ่อ ขึ้นรถเลยเดี๋ยวมันหงายไปด้านนู้นเดี๋ยว <laughs> มันไปไม่ได้ เดินอ้อมต่อมา เออ เสียบใส่แตก จั่วเออ จั่วเออไปอีกไป วู้เวลาตั้งลงครับ ไป ไปเลยเหรอ พี่เก่งบอกไปเลยเหรอ ไปเลย โอ้ทางเปลี่ยนไปเยอะเลยทุกคน นะครับถ้าอยากปลอดภัยนะครับทุกคนนะครับสมมุติเสียบอีหลีมันบ่แม่นงานแข่งบ่หยังนี่ ดับรถกำคลัตช์เอากำคลัตช์เอาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหน้ามันทิ่มนะครับองศาที่ตูดเราเนี่ยจะตีลังกามาได้นะครับนี่ ไปเรื่อยๆครับโอ้มันนี่มาสาระแต่ว่า <laughs> ไม่ได้มาเล่นๆได้มันเนี่ยนะครับเนี่ย ปล่อยไปนะครับปล่อยไป เนี่ยเห็นบ่มันมันบ่ไหลเด้เขากำคลัตช์ อ่ารถไหลนะครับไปมือนะเบรกหน้านะเพราะว่าเบรกหลังไม่ต้องอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บนะครับเนี่ยยาวๆเลยทุกคนนะครับ ขาสำคัญนะครับรถไปว่าได้เปิดกุญแจสตาร์ทดันนิดนึงแล้วก็หยุดนะครับสามารถดับแล้วไปต่อได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้มันก็จะโอเคแล้วอ่ะเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งครับผมอ่ะดับรถนะครับปล่อยมือได้เลยนะครับกำคลัตช์นะครับ องศาไหล หาหัวมันๆนะครับเอาหัวลงต่ำก่อนนะครับเนาะ ดูดีๆแข็งอย่าอย่าติดนะครับ นี่มาเห็นไหมขา ขานี่ขาเล็งไว้เลยนี่ขาเล็งไว้เลย รถบ่ไป ไป จึ๊บ โอเคแค่นี้ครับ ลองเอาไปฝึกเบิ้งพี่น้อง นะครับสำคัญนี่ขาเกียร์ นะครับขาเบรกนะครับ อ่ะยืนได้นี่ยืนได้ โอเคป้าย ครับอ่ะไหลยาวป้าย โอเคพี่น้องโอ้มันนี่มาแบบ ไม่ทางการเนี่ยวิสาระแต่ว่าไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย อ่ะป้า ตายตาย ขึ้นมองได้ เวลาเมื่อฝึกลงเขาสินะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ balance นะครับ เวลารถเขาติดขาเขาบ่ฮอดเนี่ยเขาจะทรงตัวได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้า balance บ่ได้เนี่ย เวลาหินอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้บ่มีหินรถเขาแข้งไปฝั่งนี้นะครับ อันตรายเลยนะครับแผ่นดินหายนะครับเนาะ เพราะฉะนั้น balance สำคัญแห้งครับ ลี่แลลี่ แลลี่นอนแลลี่นอน แลลี่ง่วงแลลี่ง่วง แลลี่ง่วงโอ้ตั้งไว้ได้ ครับ แลลี่ง่วงครับ ไปครับ เมื่อยครับ โอ้ทางเปลี่ยนไปหลายนะครับ ไม่ได้หินลอยๆทั้งนั้นเลยวะ สุดยอด นะครับ แผ่นดินจะหายอย่างเดียว คุณอ่ะ เอ้ย ขึ้นว่ามวนตีง่ายตี เจอตอนลงกันครับ มันมากับบ่ยากแต่ว่ามันปวดนิ้วครับ นิ้วกำคัดตลอด อ่ะ อ้าว อ้าว ง่วงนอน เอาตะคิวตะคิวตะคิว ขาตั้งลงได้บ่นี่ตะคิว ง่วงนอนเฉยเลย ง่วงนอน ทดเวลาบาดเจ็บนี่แต่ นี่แต่
สองทางเลยเด้อ
เอาออกมา
เดี๋ยวดอก เดี๋ยวดอก
เออ
โอ้
เอออย่างนี้ก็ได้ปะ
โอ้ โอ้ มือนี้คือเปรียบมวนแต่ว่าคลิปข่อยคือที่คนที่เบิ่งหลายแต่ว่า เอายืนบังแดดหน่อย โอ้
ไหน
เรียบร้อย
เอ้าแม่มองไหนล่ะ
ก็บอกแล้วว่า
มี แข้ง ฝาแตก
โอ้มันล่มฟาดซะแล้ว
ชิบหาย นี่แหละครับคือเอ็ดหนึ่งคูเมง พ่อยืนบังแดดได้พี่เก่งหน่อย นี่แหละเอ็ดหนึ่งภูเมง โอ้ยตายแล้ว ฝาเขื่อน บันเทิง
มันล่มแล้ว
บันเทิงไทยรัฐ เออ
ขนาดนี้แข้ง
สุดยอด
ขนาดมีแข้งก็ไม่ไหวครับ
กระดาษมีแข็งนะครับก็สอดแข็งได้เหมือนเดิม มีเอ็กสี่เป่าดูบิ๊ก โอ้ยหูโซโวเลยว่ะ ว่าเป็นน้ำมันอะไร
เหยียบหินก้อนนี่พลาด ล่มนี่
โอ้
การเน
โอ้บ่น่าเหยียบเลยหินก้อนนี้
การเนครับ นี่นี่ปัญหาแล้วพี่น้อง
นั่นแหล้ว
พระท่านเครื่องทางอยู่
นั่นน่ะ
เนาะ
รับเครื่องลงอะไรหรอกวะ
เดี๋ยวเอาคนเศร้ากัน
แต่ว่ามันก็ต้องอันนี้คือเก่า
มันต้องทรง
ก็บ่เป็นหยัง
ฮะ
เอ้ยน่าจะมีอันนั้นเนาะ
สตาร์ท
ไอ้
มีอยู่มาหาอุดน้ำผม
มหาอุดอุดอุดไว้ก่อนแต่ว่าน่ะมันเครื่องมันออกบ่หมดดอก
ดีอยู่มันอยู่เทิง
อืม เขาต้องอุดอุดเลย
มาถมพยาบาลครับทุกคน
พอปล่อยก่อน
บาดเจ็บ
ลงอยู่
บาดเจ็บสาหัส บาดเจ็บสาหัส โอ้ย เทิงที่เลียตัว เทิงลำบาก เทิงเก็บ ข้างหน้าว่าไง ไป อืม
ใส่ใส่ว่าใส่นี่
ใส่ได อืม
แหลมนั่นเด้ห้อยมัน
มันเป็นบังเอิญพอดีดีเนี่ย
ฮะ ย่องย่อด้วยเก่ง ถอดเกือบกันบ่ เอ๊ะ มีห่มกับบ่มีไหม อืมเอาเศร้าเมื่อยกัน
รถตะคิวว่าได้ขึ้นตอนลมเนี่ย
มีง หุยสวยวุย ซัวโวเซเว ฮ่า
ผมมีรถเป็นเนี่ย
เอา อันนี้เอา มาอุดนะครับ จะว่าเตรียมมาอย่างไรฮะ เตรียมมามันได้ใส่เลย เอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว จะออกเหลียงมา <laughs> เอามากก็ได้ใส่ดีอะเนาะ กินหมวกโกโปวะเนี่ย
แมนดอนเลยเป็นสัน
<laughs> โอ้ นะครับ อีพ็อกซี่นะครับ มหาอุด นะครับ ปั่นครับ ให้เข้ากัน มันบ่เมื่อยกับหยังดอก <laughs> มันเมื่อยกับปั่น <laughs> นะครับเดี๋ยวนวดไปสักพักก่อนอ่าน นี่แหละเนาะเขาว่าเอ็ดหนึ่งเนาะ
ครับตอน
บ่ง่ายบ่ยากว่าแต่ว่าอย่าพลาดอีเดีย อ่ะอีบ็อกซี่เราเริ่มนุ่มแล้วครับตอนนี้
ไหลใส่เกียร์ว่างไหม ปล่อยไหลไหล
อ่ะอุดไปเลย
ได้ได้ของเขาก็คอกไว้แล้วเออออกออกออกโล ของเขาไปลงกึ่งเฮ็ดให้อันที่
มหาอุดของเรา
เฮ็ดยังไงบุ
กำลังทำงานแล้วนะครับปล่อยนั่นก่อน
อันนี้บ่ต้องเคลียร์ลงมาหลายหรอก
สำคัญเครื่องกันต้องอันนั้นด้วยเนาะจะเย็นนิดหน่อย ระยะทางอีกยาวไกลเติบ <laughs> หลังจากเราอุดมหาอุดแล้วนะครับ เอ้า <laughs> บิ๊กบิ๊ก <laughs> ยาวแผลใหม่เด้อ นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ โอเค อยู่ดีไม่แห้งพี่น้องไข่ยมแตกสูงนะครับ ไป เมื่อยนะครับทางเมื่อยเด้ ธรรมดา สุดยอดนะครับ โชคดีที่มันอยู่บนเนาะ ดูพ่อหน่อยดูพ่อหน่อย เฮ้บเฮ้บเฮ้บโทษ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  <laughs> ไปพี่เก่งไป เฮ้บ เฮ้บ ไป นี่โอ้ ไปไปต่อครับทุกคน นี่แหละครับ เดี๋ยวฝึก balance ดีพี่น้อง นะครับ หินลอยๆนะครับ ลอยไปแล้วหินแหลมๆนะครับ นี่ไปครับทุกคน นะครับ balance สำคัญ ผู้ใดอ่ะ ยี่ใส่ ฮะ หมอบเตะ
ไปไปแล่นไปเขา
ใส่แหลน ใส่อ่ะ คนอยู่ใส่วะ ใส่คนอยู่ โอ้ยพูดอ่ะ โอ้ย ไพวิทย์เอ้ยขันเบิ้งคลิปนี่อยู่เด้อ หัวเราะได้เต็มที่เลยเด้อไพวิทย์เอ้ย <laughs> ขี่เล่นลีกอะ ล่มสองสามศูนย์กันล่มนะครับ <laughs> สุดยอด นี่แหละครับทางก็จะประมาณนี้ ทางประมาณนี้ครับหินล้วนๆนะครับ แต่เก่งขาก่อน รอก่อนใจเย็นโอ้ยหนาม แต่เก่ง แต่เก่งอีกนะ โอเคไหม โอเค โอเค โอเคอยู่ สงสัย สงสัยต้องให้ออกนะ เพราะว่าอยู่ข้างหลังมองไม่เห็น ตายเอาแต่เก่งมาเชือด แต่เก่งนอนอีกแล้ว แต่เก่ง แต่เก่ง โอ้ยนอนเว้นอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอสักขี้ วู้ เอาคนก่อนป่ะ เดี๋ยวเมื่อคืน
เจ็บแขนด้านซ้าย
เมื่อคืนก็นอนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวสูง ฮะ อะไรนะ
บอกว่า
มา
น้ำมันไหล
โอ้น้ำมันไหล มานั่งเล่นกัน พอ มันคัดคัดมันต่ำว่ะ คัดมันต่ำ มันความถนัดมันไม่เหมือนกันนะ อ่ะ ไป วู้สุดยอด ไปดูตะเกียงก่อน การน้ำในห้อยเราก่อน สุดยอดไก่เบิร์ดลงน้ำไก่เบิร์ดเรา เสื้อผ้ากระเป๋าก็ไม่ไหว อุ้ยกูนะสุดยอด เนินล้วนๆหินล้วนๆนะครับ อ่า ถึงแล้วครับพี่น้องนะครับ แต่เก่งกับพ่อไหวอีหลี นะครับ หมดกำลังนะครับซ่อนตอนนี้กำลังซ่อนรถออกไปนะครับ โอ้สุดยอด ฮอดแล้วนะครับ ใจทนโอ้ย เจ็บเคียงข้างเนาะ มือแรงอะเราขาวน้ำตาลเด้อ เดี๋ยวขอชมความเสียหายคันนี้ครับ โอ้พี่ <laughs> โอ้เปียงหนึ่งว่ะ <laughs> สงสัยหินมันเลยแซว ไปทุกคนนะครับลงมาแล้วเรียบร้อยเนาะนิดเดียว ไปครับทางสารแล้วไปลุย โอเคครับนะครับลงจากภูเมงมาพักผ่อนนะครับที่ ฟาร์มพี่เก่งนิดหน่อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพวกเราสี่ลำนะครับก็จะกลับขอนแก่นนะครับ อ่ะไปครับผม อ่ะ เนี่ย ไปเลย ขวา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  <laughs> มาแล้วครับ โอ้ย เขาป่า เขาป่า โอ้เขาป่าเสือ เกือบไปแล้วนะครับ เขาป่าเสือ เออ งาไม่ตีตาโอ้ ถึงแล้วนะครับทุกคนนะครับมื่อนี้ก็ หมดทริปเรียบร้อยนะครับโอ้โหสนุกสนานมากนะครับวันนี้นะครับ สุดยอดทุกท่าน เป็นไงครับทางวันนี้
โอ้สุดยอดมากๆ
สุดยอดมากๆเลยนะครับ ขากลับแหงไว้โอ้โหนะครับ สุดยอด นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นแบบนี้